คำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัย ประดับชนานุรัตน์ อ่านโดยอัครพลทรัพยอาจิน คอลัมน์ที่ สามร้อยหนึ่ง ตอน ถ้ารัก จงอดทนให้นาน ความรักนั้นก็อดทนนานและมีใจปราณี ความรักไม่อิจฉา ไม่อวดตัว ไม่หยิ่งผยอง Love is patient. Love is kind. It does not envy. It does not boast. It is not proud. พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อสี่ สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับ เป็นไปได้ไหมครับที่เราสามารถจะรักใครสักคนหนึ่งโดยที่เราจะไม่ขออดทนต่อเขา หรือถ้าหากจะให้อดทน เราก็จะขออดทนแบบแค่นับหนึ่ง สอง สาม และจากนั้นฉันจะจัดการกับเธอนะ คงจะมีคำตอบชัดเจนอยู่ในความคิดแล้วใช่ไหมครับว่าเป็นไปไม่ได้ ใช่ครับ เพราะการอดทนต่อคนอื่น เป็นคุณสมบัติสำคัญอันดับแรก และเป็นพื้นฐานของความรักอันจำเป็นอย่างยิ่งต่อสัมพันธภาพที่คนเราพึงมีต่อกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อคนในครอบครัว และในคริสตจักรหรือคนใกล้ชิดครับ และต้องไม่ใช่ความอดทนแบบธรรมดา แต่เป็นอดทนนาน ปกติในพระคัมภีร์แม้จะแปลต่างกัน แต่ส่วนใหญ่ใช้คำว่า patient มาแปลคำว่าอดทนนาน คำว่า patient นั้นมีความหมายอย่างไร คำว่า patient แปลว่า ความสามารถที่จะยอมรับหรืออดทนต่อความล่าช้า ปัญหา หรือการทนทุกข์ โดยปราศจากการออกอาการหงุดหงิด หรือวิตกกังวล แต่ในพระคัมภีร์ฉบับแปลของ King James ได้ใช้คำว่า suffered long หรือทนทุกข์นาน สำหรับคำว่าอดทนนานหรือ patient ครับ อาจารย์เปาโลจะต้องอดทนนานต่อนิสัยใจคอ ความคิดความเชื่อ และพฤติกรรมที่ออกนอกลู่นอกทางบ่อยๆ ของพี่น้องที่เมืองโครินธ์ได้บอกกับเราว่า หากเราเป็นคนที่พระเจ้าเลือกด้วยความรักแล้ว เราต้องเป็นคนที่บริสุทธิ์ที่มีใจที่ดีงาม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ต้องเป็นคนที่มีใจอดทนไว้นานได้ ดังที่ปรากฏในพระธรรมโคโลสีบทที่สามข้อสิบสองได้กล่าวว่า เหตุฉะนั้นในฐานะที่เป็นพวกซึ่งพระเจ้าทรงเลือกไว้ เป็นพวกที่บริสุทธิ์และเป็นพวกที่ทรงรัก จงสวมใจเมตตา ใจปราณี ใจถ่อม ใจอ่อนสุภาพ ใจอดทนไว้นาน พี่น้องครับ เราต้องดำเนินชีวิตให้สมกับการทรงเรียกของพระเจ้า และหนึ่งในนั้นก็คือการอดทนนานด้วยใจอ่อนสุภาพ ไม่ใช่แค่อดทนกันไปนานๆแต่แข็งกระด้างครับ อย่างที่ปรากฏในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สี่ข้อที่หนึ่งถึงสามได้กล่าวว่า เหตุฉะนั้นข้าพเจ้าผู้ถูกจำจองเพราะเห็นแก่องค์พระผู้เป็นเจ้า ขอวิงวอนท่านให้ดำเนินชีวิตสมกับพันธกิจอันเนื่องจากการทรงเรียกท่านนั้น คือจงมีใจถ่อมลงทุกอย่าง และใจอ่อนสุภาพอดทนนาน และอดกลั้นต่อกันและกันด้วยความรัก จงเพียรพยายามให้คงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ซึ่งพระวิญญาณทรงประทานนั้นด้วยสันติภาพเป็นพันธะ พี่น้องครับ ในชีวิตจริงของเราไม่มีใครที่สมบูรณ์แบบทุกคนนะครับ รวมทั้งตัวเราเองด้วย ล้วนอาจจะเคยอยู่ในสภาวะที่ต้องการความเข้าใจ การใส่ใจดูแล รักษาด้วยความอดทนนานเป็นพิเศษจากคนอื่น จึงไม่แปลกใจที่คำว่าอดทนหรือ patient นั้น ยังมีความหมายว่าคนไข้หรือคนป่วย ที่ต้องการความรักความเมตตาและความอดทนนานในการดูแลรักษาจากเราด้วย ใช่ครับ เราจึงต้องเป็นดุจแพทย์ที่อดทนนานในการรักษาคนไข้ และเป็นดุจปุโรหิตของพระเจ้าที่แสดงใจอดทนนานด้วยความรักในการถวายเครื่องบูชาไถ่บาปผิดของคนทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ต่อคนที่ทั้ง หนึ่ง อ่อนแอ และสอง โง่เขลา เพราะเราก็อ่อนแออย่างพวกเขาเช่นกัน ไม่ว่าเราจะยอมรับหรือไม่ก็ตามครับ อย่างที่ปรากฏในพระธรรมฮีบรูบทที่ห้าข้อที่สองได้กล่าวว่า ท่านแสดงใจอดทนนานด้วยความรักต่อคนเขลาและคนหลงผิดได้ เพราะท่านเองก็มีความอ่อนแอเช่นเดียวกับมนุษย์ทุกคน คำอธิษฐานหนึ่งที่พึงมีให้แก่กันก็คือ ขอให้เราแต่ละคนมีกำลังมากขึ้น และสามารถอดทนไว้นานต่อทุกคน และทุกสภาพการได้ด้วยความยินดี อันเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้า และจะสร้างความสุขและความพึงพอใจให้แก่คนที่อยู่ด้วยกัน และคนที่เราต้องปฏิสัมพันธ์ด้วย อย่างที่ปรากฏในพระธรรมโคโลสีบทที่หนึ่งข้อสิบเอ็ด ได้กล่าวว่า ขอให้ท่านมีกำลังมากขึ้นทุกอย่าง โดยฤทธิเดชแห่งพระสิริของพระองค์ ขอให้ท่านมีความทรหดที่สุด และความอดทนไว้นานด้วยความยินดี ดังนั้นพี่น้องที่รักครับ ไม่ว่าชีวิตของคุณจากนี้ไปจะเจอเจอคนประเภทใด หรือสถานการณ์อย่างไร ไม่ว่าจะคนในครอบครัว ในโบสถ์ ในที่ทำงาน หรือในสังคม ก็ขอให้คุณจงพึ่งพระเจ้า และพึ่งพระคุณและความรักของพระองค์ มีความอดทนนานด้วยความไว้วางใจพระองค์ จนสามารถผ่านพ้นทุกกรณีไปได้ด้วยใจขอบคุณและสรรเสริญพระองค์ ขอให้เราจดจำไว้เสมอว่า พระเจ้าทรงมีกำหนดเวลาที่สมบูรณ์ ไม่เคยเร็วไป ไม่เคยสายเกินไป เราจึงต้องอดทนให้นานขึ้นอีกสักนิด และเพิ่มความเชื่อศรัทธาให้มากขึ้นอีกสักหน่อย และผลที่ตามมานั้นจะคุ้มค่ากับการรอคอย พี่น้องที่รักครับ คุณเชื่อเช่นนี้ไหม ถ้าเชื่อ คุณพร้อมจะเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนของคนที่มีความรัก และรู้จักอดทนนานจนได้รับผลดีอย่างที่กล่าวมาหรือไม่ครับ ช่วยตอบที ขอพระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังนะครับ สวัสดีครับคำหนุนใจประจำวันจากพระวจนะ โดยอาจารย์ธงชัย ประดับชนานุรัตน์ อ่านโดยอัครพลทรัพยอาจิน